และแล้วทริปการท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้น ใช่ไหม ไปไหนจ๊ะ
วัดถ้ำภูว่ากาญจนบุรี
บอกแค่จังหวัดก็พอ บอกขนาดนั้นเชียวเดี๋ยวดูนะทุกคน ว้าวมาก ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่อยู่ที่กี่องศาเธอ
สามสิบ
สามสิบองศา ก็ถือว่าไม่ร้อนไม่หนาว แต่ก็คือกำลังดีเดี๋ยวดูข้างหน้า
อืมไม่เสีย
คือ
ปวดกินเลย
อืม คือเหมือนต้องขึ้นไปอีกอะ adventure มากอะ My God อ่ะ บุ้ยนู่นนู่นนู่นเข้าไปทางนู้นได้ไหม โอเค ว้าว ทุกคนเข้าไปดูกัน อืม ความแบบพยายาม พยายามมากเลยนะทุกคน นี่ โอ้ทุกคนดู เฮ้ยพี่เอ๋สวยงามมากอ่ะ ดูดิ เฮ้ย มาปั้นกันไว้อย่างนี้เลย สวยมากเฮ้ยนี่สวย นี่สวย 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 อันนี้คือสวยมาก อันนี้คือสวยมากทุกคน อันนี้คือสวยจริง My God ว้าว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  ไหนลองวนได้วนวนวนขอวนดู ขอวนดู ขอวนดู ขอวนดูได้ไหม เออ อ่า ตามใจคนขับจ้ะคนขับตามใจฉัน Oh my god ทุกคนดูนะ เราพยายามที่จะแบบว่าพาทุกคนดูของ คือจริง ๆ แล้วอ่ะเราชอบบรรยากาศ นี่ นี่เลย โอ้ my god บรรยากาศดีมาก ทุกคนเลยเขาเราพยายามมากเลยนะ เห็นไหม บรรยากาศดีมากทุกคน คือที่สุดแล้วอ่ะ อืม เป็น vlog ที่แบบว่ามีความสุขมากที่สุด นี่ ว้าว นี่คือ อืม อันนี้คือเราลงแล้วใช่ไหม อ่าเราจะ คือ vlog มากอะเข้ามาในรถต่อ <laughs> คือเราลงแล้วเนาะ เราลงแล้ว เราลงแล้ว เราลงมาจากข้างล่างแล้ว
วนไปอีกที่
เออ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกที่หนึ่ง แต่ละคลิปจะเป็นแต่ละที่นะทุกคน ไปดูกันต่อดีกว่า